สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชญานิษฐ์ แสวงทรัพย์ รหัสนักศึกษา 674143010 มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม สาขาวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้จะมาสัมภาษณ์ครูดีในดวงใจ ณ โรงเรียนท่าม่วงราชบำรุง จะเป็นใครไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะก็อยู่กับคุณครูที่ดิฉันจะสัมภาษณ์แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อยากให้คุณครูแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะชื่อครูรพีพันธ์อิทธิสารนะคะหรือว่าที่นักเรียนเรียกกันก็คือเราซือแนนค่ะ บรรจุเมื่อปี 2563 ค่ะ จบมาจากมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะคณะศึกษาศาสตร์สาขาการสอนภาษาจีนในฐานะภาษาต่างประเทศค่ะ
อยากทราบเหตุผลที่เหล่าซือแนนมาประกอบวิชาชีพครูค่ะ
เหตุผลที่ตัดสินใจมาเป็นครูเพราะว่า ชอบในการสอนนักเรียนอยู่แล้วค่ะรู้สึกว่า มีความสุขที่ได้สอนคือบางทีเรารู้สึกว่า ทุกๆวันน่ะเจอเรื่องราวอะไรมาก็แล้วแต่เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเราไม่มีกำลังใจแต่พอเวลาได้เข้าไปในห้องเรียนอะสอนนักเรียนก็จะมีความสุขเวลาที่ได้เห็นนักเรียน ได้รู้ในสิ่งที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนหรือว่า ได้การแค่ได้พูดคุย ในเรื่องต่างๆของที่แบบเราได้สื่อสารกันกับนักเรียนอะเห็นแล้วรู้สึกว่า เราได้พลัง จากเด็กๆก็เลยทำให้รู้สึกอยากที่จะเป็นครู
ในระหว่างที่คุณครูประกอบวิชาชีพมาเนี่ยค่ะ อยากทราบว่ามีปัญหาและอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
ปัญหาและอุปสรรคที่เจอปัจจุบันเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานเอกสาร อันนี้ก็พูดตามตรงเลยนะคะก็คืองานเอกสารที่เป็นงานนอกเหนือจากงานสอนเนาะเพราะว่า ตัวเราซื้อเองอะเราซื้อก็จะรู้สึกว่าเราอยากที่จะมาสอนนักเรียนเนาะเพราะอย่างที่บอกไปว่าสิ่งที่ทำให้อยากเป็นครูก็คือการได้ใช้เวลากับนักเรียนการได้อยู่กับนักเรียนได้สอนนักเรียนแต่ว่าพอมันมีงานเอกสารน่ะที่บางครั้ง ก็เป็นตัวทำให้เหมือนมาดึงเวลาของเราแทนที่เราจะได้สอนเราก็ต้องมานั่งจัดการเรื่องเอกสารตรงเนี้ยซึ่งมันเอาเวลาเราตรงเนี้ยไป ก็เลยรู้สึกว่าเป็นปัญหาแล้วก็เป็นอุปสรรคที่ใหญ่มากๆสำหรับการเป็นครูในตอนนี้
แล้วคุณธรรมจริยธรรมที่คุณเป็นครูควรมีเนี่ยควรมีอะไรบ้างคะ
ที่ควรมีเนาะหลักๆเลยก็คงเป็นความรักความเมตตาต่อศิษย์เพราะว่าถ้าเรารู้สึกว่า เราไม่มีความรักความเมตตาต่อศิษย์อะเราก็จะไม่รู้สึก หวังดีกับเขาเราจะไม่รู้สึกอยากทำให้เด็กนักเรียนคนเนี้ย ได้ดีเพราะฉะนั้นหลักๆเลยก็คือควรจะมีความเมตตามีความรักให้กับศิษย์ที่เราสอนแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ความรู้ <laughs> อันก็คือถ้าเป็นครูเราไม่มีความรู้เนาะคือเราก็จะเห็น ในข่าวหรือในอะไรก็แล้วแต่ที่ บางคนเหมือนกับว่ามีความรู้แต่ว่าไม่ได้ใช้มันอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นน่ะมันก็เลยเหมือนกับว่าคือมันไม่ใช่แค่ว่ามีความรู้อย่างเดียวแต่มันต้องมีความรู้แล้วมันก็ต้องเอามาสอนเด็กมาถ่ายทอดเด็กได้ด้วยก็คือ ก็คงเป็นเรื่องของความมีเมตตาความรักแล้วก็การ ใช้ความรู้ให้มันถูกวิธี
สุดท้ายแล้วนะคะ อยากให้เหล่าซือแนนฝากข้อคิดถึงคนรุ่นใหม่เนี่ยค่ะ
ข้อคิด ฝากถึงคนรุ่นใหม่ครูรุ่นใหม่ใช่ไหมฝากถึงคุณครูรุ่นใหม่ก็อยากจะฝากว่า
ใช่
งานครูตอนเนี้ยคือมันมีกระแสสังคมค่อนข้างเยอะว่าอาจจะเป็นไปในทางลบอาจจะด้วยเรื่องของการสอบเข้าหรือว่าพฤติกรรมบางอย่างที่มัน ถูกถ่ายทอดลงไปในสื่อโซเชียลอะเนาะที่คนอื่นๆเห็นก็อาจจะทำให้เกิดภาพลบได้ก็ อยากจะฝากถึงครูรุ่นใหม่ที่จะมาเป็นครูว่าถ้าเรามีใจรักที่จะเป็นจริงๆ รู้สึกว่าเชื่อว่ามันคงไม่ยากที่เราจะสามารถประพฤติตัวหรือปฏิบัติตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดีได้จริงๆค่ะ
ต้องขอขอบคุณเหล่าซือแนนนะคะ ที่เป็นเกียรติมาให้สัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ และดิฉันนะคะก็ยังนำข้อคิดไปปรับใช้ในการประกอบวิชาชีพต่อไปได้อนาคตค่ะ วันนี้ก็ขอจบการสัมภาษณ์ไปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ